สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 3 นะครับผม สำหรับวันที่ 3 แอดมินให้อยู่ที่ 4 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมสายวิ่งสายรูดมา 40 นะครับผม ในรอบปกติ และก็ 84 ในรอบ VIP นะครับผม สำหรับ 6 มา 68 ในรอบ VIP นะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 8448 นะครับผม แอดมินจะคัดลงอีกทีหนึ่งนะครับผมในไลน์กลุ่มนะครับผมในรอบปกติและ VIP นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม TEE2526 และก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 4 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ 3 นะครับผมแล้วก็ 7 3 มี 3 2 3 4 3 5 3 6 และก็ 38 สำหรับ 7 นะครับผม 7 จะมี 71 74 75 76 และก็ 78 แอดมินจะกันให้ 1 ตัวนะครับผม 14 สำหรับเบิ้ลนะครับผมวันนี้ระวังด้วยนะครับผมสำหรับสายเบิ้ล 11 22 33 44 แล้วก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 435 138 371 แล้วก็ 075 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ